แล้วตอนนี้เรื่องมันก็หุ่นยนต์ใจร้ายก็เขาก็โกรธมาก เขาก็อยากยิงปืนใส่มันนั้นไปเลย แล้วตอนไดโนเสาร์นั้นนะเขาก็กัดปืนพังเลย แล้วตอนนี้มันก็หักไปหมดแล้วปืน ฉันโกรธมาก ฉันไม่มีปืนเหลือเลย ฉันไม่ต้องให้เธอใช้ปืนแต่เป็นอาวุธไม่ได้ ให้การศึกมันไม่ดี ฉันไม่รู้ว่า มันก็ได้ เก่งมากลูก ไปเลยมาศึก เย้ฝั่งนี้ชนะแล้ว ฝั่งนี้ชนะแล้ว แล้วฝั่งนี้ก็ชนะแล้ว เย้ เรื่องก็จะจบแล้วค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะ